สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ ยามาฮ่า ฟีโน่หัวฉีดนะครับผม รถคันนี้นะครับขับอยู่ดีๆนะครับจอด เสร็จแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะครับผม ก็เลยเอามาให้ดูนะครับ อันดับแรกแล้วก็ ถอด เบาะถอดชุดสี ออกหมดเลยนะครับเพราะว่ามันขวางอยู่นะครับ พอเราถอดออกมาหมดแล้วนะครับเราก็มาเช็คหัวเทียนนะครับ หัวเทียนตรงนี้ก็โอเคปกติอยู่ไฟมาดีอยู่นะครับ ไฟมาดีนะครับ แล้วก็มาเช็ค หัวฉีดนะครับหัวฉีดเราถอดหัวฉีดมาแล้วก็สตาร์ทดูนะครับ หัวฉีดก็ จ่ายน้ำมันดีอยู่นะครับ แล้วก็มาเช็คปั๊มนะครับปั๊มน้ำมันนะครับ ใช้เกจตัวนี้วัดนะครับ เกจก็เข็มอยู่ที่สีแดงอยู่นะครับ ก็ปั๊มน้ำมันปกตินะครับ ปั๊มดี หัวฉีดดีนะครับไฟออกดีนะครับ ที่เหลือก็จะมี กรองอากาศนะครับเราก็ได้เช็คกรองอากาศแล้วนะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับ กรองอากาศของตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ถอดออกมานะครับกรองอากาศยังใหม่อยู่นะครับเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ทีนี้เราก็จะมา หมดแล้วนะครับเราก็จะมาเช็คตัวนี้นะครับ ลิ้นเร่งนะครับผมตัวนี้นะครับได้ถอดออกมาล้างนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เราก็ได้เช็ค นะครับแรงอัดก็โอเคปกตินะครับแรงดันดีแรงอัดดีอยู่นะครับ ก็เลยได้มาลงเอยที่ต้องมาล้างตัวนี้นะครับ ล้างเรือนลิ้นเร่งนะครับ ล้างตัวนี้ล้างเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็ได้ทำการประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ สตาร์ทเมื่อกี้มันติดอยู่นะครับ อันนี้เราเปิดกุญแจนะครับเดี๋ยวเราจะสตาร์ท โอเคครับตอนนี้ติดแล้วนะครับ ก็คือคันนี้ก็ไม่น่าติดปัญหาอะไรนะครับก็คือล้างเรือนลิ้นเร่งก็โอเคนะครับใช้ได้อยู่นะครับ แล้วมันจะมีคราบสกปรกนิดหน่อยนะครับมีคราบเขม่าก่ออยู่นะครับ ตอนแรกว่าจะ reset กล่องนะครับแต่ว่ามัน เครื่องมันก็เดินนิ่งอยู่นะครับเราก็เลยไม่ได้ reset นะครับ น่าจะ มีประมาณเท่านี้นะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับผม รถคันนี้เขาเคยเปลี่ยนไดสตาร์ทมาแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศมาแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับวิ่งอยู่ดีๆมันดับนะครับสตาร์ทไม่ติด เราก็ได้ล้างเรือนลิ้นเร่งไปนะครับ เช็คไปหลายอย่างอยู่นะครับ ถ้าล้างเรือนลิ้นเร่งแล้วไม่หายนี่ก็คงต้อง มาดูอย่างอื่นนะครับแต่ว่าระบบไฟระบบน้ำมันก็โอเคอยู่นะครับ ก็เลยได้ทำการล้างเรือนลิ้นเร่งไปนะครับแต่ก็โชคดีนะครับสตาร์ทติดง่ายอยู่นะครับ สตาร์ทติดแล้วก็เร่งดีอยู่นะครับ เร่งก็โอเค เร่งดีอยู่นะครับผม ก็ น่าจะไม่มีปัญหาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะประกอบให้เรียบร้อยนะครับน่าจะโอเคนะครับสำหรับ ยามาฮ่า ฟีโน่ คันนี้นะครับ นี้ก็โอเคนะครับผม